ไปสวัสดีครับผมเราก็มาจุดหนึ่งครับ จุดหอดูสัตว์หนองผักชีครับท่านผู้ชมเนี่ย ผม ไป ครับ เป็นด่านสุดท้ายแล้วครับผม วันนี้ก็เราก็แวะมาหลายที่เลย ครับก็ตอนกลับก็แวะนั่งกินข้าวครับผม ก็กินข้าวเสร็จก็พักเหนื่อยพักอะไรก่อนเนาะเราก็มาแวะ ครับ หอจุด ชมพวกสัตว์พวกอะไรครับผม เรียกอะไรหอพักชีอะไรครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินไปครับ ตามเส้นทางไปเลย ตอนนี้เราก็เข้าสู่บรรยากาศ ธรรมชาติ ป่าอเมซอน เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ นี่เป็นจุดสุดท้ายใช่ไหมพี่ เราไปกี่จุดเหรอสามจุดหรอมั้ง จุดนี้อาจจะแดดหน่อยครับ
หวานด้วย เอาอีกอันนึง พี่ให้ผมกินลูกเลยเดี๋ยว
คนเราชอบเดินตากแดดเนาะ ยามทำงานบ่อยร้อนร้อนเนาะ
บอกอยู่แมงกวางบลูทูธมันยืนอยู่ตัวเดียว
สวยครับ
นั่นแหละ มาดูดาราช่องครับคุณผู้ชม ดาราช่องครับ อร่อย
เอาขนาดนั้นเอา
อือหือ สุดยอดเนาะกับบรรยากาศธรรมชาติเนาะพูดอะไรบ้างครับ ไฮ เอฟ ซี
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย ยะ
ไป ไป ข้างหน้า ข้างหน้าได้เหรอ
ไม่ได้
ไปข้างหน้าเลยครับ ตุ้ยผมเขิน
ยังไงมันเสียเสียไปเลย ก็ได้ตามหาง่าย
ตามนั้นนะ
ดีไหมบรรยากาศดีเนาะ
นี่เดี๋ยว
สุดยอดเลยเนาะที่นี่หาดูยากเลยเนี่ยเนาะ ดูดิมีแต่ป่ามีโอ้มีต้นต้นไม้มี โอ้ <laughs> กล้องเห็นนะไม่ได้ตัดนะ แต่คุณมีป่าพื้นที่แห่งนี้คุณจะทำอะไรก่อนรับต้น
ปลูกกัญชาครับ
เฮ้ยแล้ว
อันดับแรกเลย
แล้วไงต่อ
เสร็จปั๊บต้มเหล้าครับ
<laughs> ยังไงต่ออีก
ขาดไม่ได้เลย
ไปอะไร
นะครับ
ใบกระท่อม
ไปครับจะปลูกให้เป็นแนวทางเป็นช่องเดินไปครับ
อ่าโอเค
โอเคนี่คือ
รับจอบ ไปเราไปต่อครับ รู้เรื่อง อู้สวยแท้เนาะ ช่วงที่ยาแบบคือเขียวหน่อยเนาะ ผมว่าดีเลย
ผมก็เดินหน้าหนาวกันนี่แหละเดินหน้าหนาวเดินไม่ได้หรอก
ใช่ไหม ไปดูจุดนี้ครับ
เนี่ยโหสวยว่ะ สวยนี่หมายถึงคนเดินผ่านนะ
สวยเว้ย
เธอเธอมาทำให้ฉันดูเหมือนเป็นคนสำคัญ เอาแล้วเอาแล้ว
เดิน เดินไปเที่ยวไป
เดินเงี้ยสบายกว่าเดินอย่างนี้ลงเดินบันไดไม่ไม่ไหวนะ ถึงเนี่ยลงวิธีเนี่ยมันลอยทางเดิน
เดินทางอะไรนี่
ไปดิ
พวกซัดเปล่า
เอาพี่
เนาะพวกอะไรเขาเรียกอะไร
พวกช้างเก้งกวางนี่แหละ
เนาะ โอ้โหมันเดินเป็นทางเลยครับ
ว่ามอเตอร์ไซค์ว่ะพี่
ใช่ไหม
วิบากอะ
เออ <laughs>
ไม่เป็นไรเลยเนี่ย ดูดิเนี่ยรอยเดินนั่น
ไปทางข้างหนูดิ
คุณว่ายังไง
หาหนูแล้วเนี่ย
ผมว่าเป็นรอยวิบาก
ใช่ไหม
ใช่
ลองคุณต้องไปพิสูจน์ดู ไป
ไม่ได้หรอกมันไม่มีที่ป่ายางนะข้างบนอ่ะ ผมว่าจะเป็นร้อยสิบผมนะวาย
แล้วไงอืดไหมขึ้นเขาลอยมา
ว้าอืดดิ เราเป็นต้องเปลี่ยนสเตอร์มั้งเขาว่ารถมันแรงอยู่นะ คนที่ขายหมูเนี่ยผมเคยถามเขาแล้วเขาว่าเขาไปได้ทั่ว
เนี่ยไปได้ทั่วแต่ว่าอืดไป
ลำโปงลำปางไปหมดเนาะ
คุณจะมีสิทธิ์ที่คุณจะตอบผมว่า คุณมีพื้นที่หมื่นหมื่นไร่เนี่ยคุณจะทำอะไรก่อน
ปลูกกัญชาครับ
อะไรต่อ
ปลูกท่อมครับ
อืม
แอบต้มลำครับแอบต้มเหล้าครับ
<laughs>
ยอดกว่า
แล้วสมมติว่าคุณเดินอยู่ในป่าเนี่ยคุณเห็นใครสักคนอ่ะคุณ
ต้นของผม
<laughs> นี่เดินอยู่ห้องแอร์ก่อนนะ
แต่ว่ารอยอะไรเดินนะ
พวกช้างพวกอะไรเนี่ยพี่ พวกช้างลุยป่าเนี่ย
ไปได้หมดอ่ะน้องสาย
อ่ะเดี๋ยวยาวเลย
ไม่ต้องแดดอะเอาแบบร่มๆอะ
นู่น ที่เราขึ้นมาเห็นไหมนู่น นู่นแหละ ที่เรามองมาเห็นไหม
เออ
นู่น
เออที่มองเวิ้งๆเนี่ยเนาะที่มันมีเวิ้งหนึ่งอะ
ไป ได้ ยังไงทางไหนเห็นไหมที่เราขึ้นไปมา
เออ ที่มันเป็นเวิ้งเนี่ยตรงนี้
ไหน
ใช่ใช่
แหละ
ไหน
นู่นไง
เขาไหนเขาลุกนู่นนะ
อ่าเขาลูกนั้น
เขาลุกนู่นนะเราขึ้นไป
ใช่
เฮ้ยไก่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
เนี่ย ก็ลูกนั้นเราขึ้นไปตรงนั้นเลย
มันมีทางมันง่ายเราไม่มีทางหรอก
โอ้สูงเนี่ยเนาะเราขึ้นไปเนาะ
อ่าก็เรามองมาเราเห็นหมดเลยเห็นไหม
ใช่ไหม
ผมที่บอกเนี่ยฝั่งฝั่งบ้านเรา
ในสุดเราก็มาอยู่ที่ต่ำเหมือนเดิม
ไอ้ทางที่มันเป็นเบาๆอยู่นะ
อ่า
เนี่ยป่าแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ผาตอมใจ ที่เรามองลงมาตรงนั้นนะผาตอมใจ
ไปคลิปนี้เดี๋ยวผม
เมื่อกี้ไม่ได้อัดแน่เลย
อัดอัดอัดดิ
เดี๋ยว
คลิปนี้
ปลูกอะไรปลูกกัญชาเนาะแต่ปลูกมะม่วงนี่
อัดมาอัดมา
ปลูกทุเรียนก็ได้ทุเรียนราคาตก
อัดไปแล้ว
แฟนเขาบอกว่าทุเรียนราคาตก
ลง ลงไปเลยลงแบบไม่ต้องตัดอะเอาแบบสดๆไปเลย คลิปนี้ยาวๆนะลงสักสามสิบนาที
ตัวเล็กแข็งแรงไปออกหน้าตลอดเลยเว้ยไม่มีหมดแรงเลยท่านเพชรนะพ่อพักก่อน
หลอด
นี่มันเดินทางเงียบไง
ปิดหน้าปิดตากัน ปิดหน้า <laughs> เนี่ยผมเตรียมมาแล้วเลย
โอเค โอเค
ทุกอย่างอ่ะ
จะถอดเสื้อ
เราจะไป ปลายฟ้า มันจะมีหอเหรอ
ใช่ ที่ที่หอดูสัตว์เขาว่า เขาว่า เราไม่รู้แต่ตอนนี้ร้อน เหงื่อออกแล้ว
ดำนะแขนดำ
เสียงอะไรอ่ะ
ยอมดำแต่ไม่ยอมร้อน เอาร้อยเมตรเองที่เขาเขียนไว้อะ ไม่ถึงโล แต่ถ้าเราเดินลัดป่าไปออกนู่นนะไอ้ดงวัวหอ
สุดแล้ว
เออสัตว์ป่าพวกนี้
อย่างเลย ต้องมีมั่งเอ้เนาะ สัตว์มันก็ร้อนคือกันแหละ
อืม เข้าร่มหน่อย
ผมว่ามันอยู่ตามแนวแนวชายเนี่ยเหมือนกระทิงอ่ะ
อยู่ในอยู่ในเหป่าเนี่ยมันร้อน
เออ มันร่อนมันเนาะมันก็เลยอยู่ในป่า เออ เกือบถึงชายป่าแล้วเนี่ย นี่แหละมั้ง เนี่ยไปแค่นี้ก็ถึงที่เรา
ถ้ามีพวกต้นยางใหญ่ๆเยอะแสดงว่ามีลำธาร
เห็นไหม
ต้องใช้รากมันจะยาวมันต้องดูตาม ที่สังเกตของบ้านเราดิ
อ่า
ไม่ใช่ต้นยางรอบมาหมด ต่อพี่น้องเนี่ย โดนตัดไปยัง
ยัง
อ่าเป็นโรงแรมแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เป็นรีสอร์ทไหมอย่างเนี้ย
แค่นี้เหรอ โอ้ มาแค่นี้
อืม
แต่ว่ามันเดินแล้วตัดกลับได้
ไป
แล้วเราจะขึ้นได้ไหม
เหรอเรา ฮะ
ขึ้นได้
ได้เด็ โอ้
กลับมามาเลย
ช่วยครับผมไม่อยากเดินกลับเลยช่วยแบกผมกลับเดินดิ แต่ผมเป็นคนถือกล้องเอง
ได้
ช่วยแข็งแรงไง
เอามาหน้า ที่ไหนรู้มันเดินกลับทางนู้นได้มีแอ่งน้ำด้วย
ไหน
ผมดูใน Google แล้วมันเดินกลับได้ฝั่งนี้
จริงไหมพี่พูดจริงเหรอ
มันไปออกตรงดงงูเห่าอ่ะ
โอ้โหจริงเหรอเอาลองดูไหมล่ะ
แต่ว่าเราจะกลับมาเอารถยังไงมันไกล
เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆประมาณ
ไปสู้ต่อไป ทางนี้ไป นรกทางนี้ไปสวรรค์คุณเลือกทางไหนดี
โอเค เหมือนกับเราอยู่ในโลกมนุษย์เราไปทั้งคืนทั้งวันเราก็ต้องไปทั้งนรกทั้งสวรรค์
อืม อ
ไม่มีใครไปสวรรค์เลยได้หรอก
ืม ใช่ไหม
ก็ไปนรกก่อน หรือจะไปนรกก่อนไปสวรรค์ก็แล้วแต่
ไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอไปสวรรค์ก่อนแล้วกัน
ถ้าไปสองอย่างอ่ะ
มันก็จะยังไงล่ะ
อืม ไปสองอย่างอ่ะ
ที่ใบใจอ่ะ
โอ้ เราไปดูบ้านหลังนี้เสร็จเสร็จแล้วก็ขึ้นไป
เขาเอ้ยเราเขาเรียกหอส่องสัตว์เส
โอ้โอ้ นู่นมันมีช่วงที่หนูหนาฝนหนาอะไรหนูวะ มาแรกมีร้อนร้อน
ใช่มันร้อนมันจะออกมากินเนี่ยถ้าเกิดว่าผมว่าเย็นๆน่าจะมาเยอะว่ะ
เออ ช่วย
แต่ก็
เรารอจนเย็นกันไหมล่ะ
เสียเวลาพี่
เรารอจนถึงเย็นน่ะ
<laughs> เมื่อถ้าช้างมาแล้วต้องขึ้นต้นไม้ก่อนใช่ไหม ไหนไม่มีสักตัวเลย ไม่ได้มาอ่ะพี่ เออ อยู่กับรถอ่ะ ลืมเลยอ่ะเก่าวะ
เดี๋ยวรอเลย
<laughs> เออ
เออ
เราลองนี่พอแล้วกลับรีบเลย
เด็กน้อยมันไม่จากร้องนะมันสนุกกัน
อืม มันเธอ ตื่นตาได้เห็นพวกสัตว์พวกอะไรไง
แล้วเราจะขึ้นหอคอยไหมนะ เฮ้ยมีคนไหมมีคนไหม
ไปถึงแล้วครับผมหอคอยส่องสัตว์
Let us keep on going. Amy, stop!
โอ้ย
<laughs>
โดนเขาแล้ว
ไป ถึงหอคอยแล้วครับผม สองโลไหมเนี่ย
Da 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 da.
ระยะทางสองโลใช่ไหม
ถึงไหม
ใช่ไหมโลกว่า
โอ้อยากขึ้นก็อยากขึ้นว่ะเฮ้ยตกกระไดอีกอะ
<laughs> ไม่มีหรอก ส่งเลยที่เราเดินมามันก็ไม่มีหรอก นี่ครับผมหอส่องสัตว์ครับ โอ้มีน้ำเลยตรงนี้
เฮ้ยเราจะจะหนีเสือสมิงไม่ได้หรอกนะมันขึ้นกระได
ต้องเอารถเป็นตัวล่อใช่ไหม ความอยู่รอดอ่ะ
ใช่ไหม
นี่เราต้องเป็นตัวล่อไง
พูดจริงเหรอ
อืม
จะเอาอย่างนั้นเหรอ
เอาอย่างนั้นเนี่ย
โอ้
ดีไหม เพื่อรอดคนใดคนเอาให้รอดอ่ะ อ๋อร้อน ครับ
หลบบัก ที่มันเดิน
อยากเล่นน้ำเนาะ
อยากเล่นอยากเล่นว่ายน้ำเล่น
เล่นไปเข้มาทำไง
ว่ายทำไม
เออ
เรื่องไหนน้ำหนีขึ้นบก
จะหนีทันไหมอ่ะ
ไม่ทันหรอกปลาฉลามกัดเขาแล้ว
มายังไงไปฉลาม
อ่าโอเคครับผม อ่ะสองลูกสัตว์ก่อน
สวยเนาะ
สวย
มันจะเป็นป่าเว้ย เนี่ยถ้าต้นยางมันจะอยู่ตามลำธารมันเลาะไปเต็ม
มันหลบอยู่ในป่าแล้วแดดแดดร้อนไม่ออกมาหรอก
แต่ถ้าเรานั่งรออยู่นี่สักสองวันน่าจะออกเจออยู่สักตัว ตอนเย็นผมว่าออกแน่นอน
เนี่ยมันเดินข้ามออกไปนี่เข้านู้นไปออกตรงงูเขาได้
ไหน
เดินไปลงมาข้ามข้ามข้ามบ่อน้ำนี่ไป
จะไปทางไหนต่อ
นี่ไงเข้าไปนี่ออกไป
อืม
ที่เราจะไปจริงเหรอ
แต่ว่ารถเราอยู่นี่
ใช่ไม่เป็นหรอกมาหารถได้เรากดรถได้เอาจริงไหนๆก็มาแล้วถ้าถ้าพี่จะไปอ่ะถามตัวเล็กดีกว่าตัวเล็กตัดสินใจ เอาจริงเหรอ
<laughs> ลองดูเลย
ไอ้เรื่องถ้าเราเจอถนนเราสามารถเกาะรถเขากลับมาเอารถได้
ใช่
เออแต่เราจะไปกันจริงเหรอถามความพี่ก่อน
เขาบอกว่า ถ้าเจอพวกเสือพวกสัตว์พวกอะไรเนี่ย
ให้หยุด
คนแต่ก่อนผมผมคุยก่อน คนที่สละคือนิรุตพวกเพื่อนฝูงเป็นร้อยน่ะ เขาเพิ่งรู้คนเดียวนิรุตเป็นที่ตัวล่อของสัตว์
ตอนนี้ผมมีที่พึ่งคือตัวเล็กตัวเล็กตัดสินใจ
<laughs>
ว่า
เออ
ให้ลูกพี่โจตัดสินใจจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ หรือว่าไง เอาไงเราจะเดินลัดน้ำนี่เราจะขึ้นทุ่งนู่นแล้วเราจะออกเกาะไปนู่นแล้วเราค่อยเกาะรถกลับมารถ
ใช่
อันนี้สิ่งที่เราวาดไว้นะถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นจริงก็เป็นจะต้องเป็นอย่างนี้
ถ้า
แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ
ถ้ายอม ถ้าเรายอมแพ้แล้วก็
ถ้าไม่ใช่ก็หลง
โอ้มันใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ
มันต้องเดินลัดป่าไงดงงูเห่าด้วย
มีงูเห่าด้วยเหรอ
ไม่รู้มันเขียนไว้ว่าดงงูเห่า
อ่ะเดี๋ยว
แล้วมันมีคนเดินไปจริงๆไหม
เดี๋ยวปิดคลิปหน่อยเด้อ จบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะปิดคลิป
สวัสดีครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
เออพอ